โฟร์ดีบ็อกเกอร์ 4P Gamer กูไม่ลงไม่เล่นแม่งเลย
โอเค
โอเคครับก็กลับมาอยู่กัน SDGO ใน mission ที่ 13 แล้วนะฮะ กับผมพิศวะแล้วก็
เดี๋ยว こんにちはกับผมคีเบรนมาสเตอร์ครับ
ครับโยก็สวัสดีทุกท่านอยู่ผม Coo Gamer เจ้าเก่าครับอะไรเดี๋ยวบาเรียเต็มเลย
ไม่เราต้องเข้าไปในเขตพวกนี้เพื่อกำจัดศัตรู
ไม่ใช่ mission ที่ 3นี่ mission 14
โอ้ย
เฮ้ยเราโดนแล้ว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 
โดนยัน ตัวแรกเลยโอ้
โอ้โหเปิดซิงกันเลยเนี่ย
เอ้ย
นี่แน่
ต้องทำไงยิงยามันเหรอ
ดูเขตดูขั้นบนอ่ะถ้าเคยเล่นกันดั้มเคยเล่นกันดั้มเซนชูหรือเปล่าล่ะ
ปันลิงกัน
อ๋อประมาณว่าให้เราเขต
มันคล้ายๆกับสามก๊กอะ
ให้เรา
สามคุก
สามก๊ก
คือเราต้องทำลายศัตรูในดินแดนนี้ให้หมดเพื่อยึดดินแดน
อ๋อ ยึดพื้นที่
เอ้ยเอายิงผิดตัวยิงใครวะเนี่ย
เขาเรียกว่าเกมแนว
สัก
บุโซ
อ๋อ
จำไม่ได้อ่ะ
หมดได้ยังเนี่ยอ๋อยังเหลืออีก
หมดแล้ว
เรียบร้อยฟิวเคลียร์
ต่อไป
N ไปที่เขต
N N
N
N N N โอเคได้
ตอนนี้ก็จะเป็น
รู้สึกพุท
mission นี้ก็จะเป็นตอนอวสานของกันดั้มซีรีส์ภาคแรกนะครับ
โอ้โหสู้กันตายห่าเลยเนี่ยคนละดอกสองดอกเนี่ย
อ๋อ มันเป็นจังซี่นี่เอง
โอ้มันเป็นจังซี่เอาจังซี่กันละกัน
จังซี่แนวไก่กูว่า
โดนปล้นไปแล้ว
แล้วใครปล้น
ไม่รู้
หมาฆ่าไปแดก อย่าไปเซลเขาเดี๋ยวเขา
เอาจังซี่กันละกัน
ไอ้
โอ้ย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 โดนหมอเจ็บหมอเจ็บ
หมอเทพี
นายเป็นหมอตอนไหน
หมอ กูหมอนี่หว่า
ไม่มี
อ้าวไม่ใช่เหรอโอ้โทษ
อีกตัวเดียว น่าจะอีกตัวเดียว
แต่ว่า
อยู่ไหนวะ
โอเคเคลียร์
โอเคเคลียร์
ไป double
ไป
ไป double
double อะไรวะ W
เออดูเรียก
W
double มันสั้นๆดี
แม่งพูดจะเป็นมาร์ไรเดอร์เลยสัส
แต่ละคนเรียกไม่เหมือนกันนะ double W W
W
ผมเรียก W นะฮะ
อ๋อ T A W แล้วกด Ultimate Delete ออกเลย
<laughs>
เจ๋งเลย
อ๋อมี missile ช่วยยิงด้วยตรงนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้หนู อย่าเล่นเป็นเด็กเป็นเล็กหัดเล่นฟงเล่นไฟ
มันปืน
ไอ้พวกนี้เนี่ยมันไม่เล็กแล้วนี่หว่ามันตัวใหญ่เลย
ให้เขาใหญ่กว่าคน
เดี๋ยวหมออ่ะ ตายละ โดนลุมระยำซ้ำเป็ด
หมอตา
ฐานบัญชาการซีออนอย่างใหญ่อะ ใครตายแล้วนะยังไม่มี
อ้าวอ๋อมันตายไงเมื่อกี้มัน
ยังไม่มี
เอ๊ะ
ตายแล้วนะ
stage clear
โอ้
มาแล้ว
ย ชา ชาลา
ไม่ใช
ฮึด
่
ยังไม่จบอีก
เฮ้ยตัวนี้มันเหมือนตัวอะไร
คราวนี้ mobile suit ของมันเป็น mobile suit ประเภทแบบคล้ายๆกับมีมือตัวติดตามอ่ะ ตัวติดตามยิงอ่ะ
อ๋อ ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
อ๋อ นี่
ยังไม่โผล่ตอนนี้
น้อย
จะมอนธรรมดา
มันจะมาเมื่อไหร่ล่ะเนี่ยมองหาอยู่เนี่ย
จัดการมอนน้ำมาแล้ว
เอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไหนวะ
โอ้นี่ไงนี่ มันตามโซล่าไปแล้ว
เฮ้ยยิงมือมันก่อนยิงมือมันก่อน ตัวติดตามมันมีเลือดด้วย
เออใช่มือติดตามมีเลือด
ทำไมมันเล็งแต่ตัว
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่อะ
อุ้ย
กูวิ่งเลย
อ๋อ
ไอ้เล็งมันไม่โดนสักทีวะนี่ โดนปะวะโดนมือมันปะ
โดน
ตี
เอออ่ะ อย่า
เฮ้ย
บัตโตไซ
แม่ง
เรือไปข้างอ่ะ
นี่แน่
เรียบร้อยตายพังแล้วอีกมือนึงอยู่นะ
ได้ละ
แป้ง
เอาไปกินช้าเอาไป เสิร์ฟแบบโซไวเวลไม่ใช่ละ อ้าวยัง
มืออีกข้างหนึ่ง
เอายังไม่ตาย
ไม่ตาย
พังแล้ว
ด้านหน้าด้านวะ
โอ้
นัดเดียวจอด
อะไร
เรียบร้อยเลย โอเค mission
ยั
clear
ง
เดี๋ยวดิ
อ้าวเฮ้ยยังมีหัวมาอีก
หัวใครขาด
ฉากจบอันเป็นนิรันดร์การ
หัวขาด โอเคครับสำหรับ ต่อไปเป็น mission ต่อไปเลย
ครับ
กลับมาแล้ว
โอ้โหไอ้นี่ใครที่ผอมเพรียว slender
เอ็กเซีย
ชื่อ
โอ้โหเราถ่ายไม่ทันเมื่อกี้ช็อต
ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน mission ที่เกี่ยวข้องกับกันดั้ม Double O นะครับ เมื่อกี้นี้ก็คือหนึ่งใน Celestial Being กันดั้มชื่อเอ็กเซียคนขับชื่อเซซุนะ
โอ้โหเซียนจริงๆ
กันดั้มของ Double O Series จะมีอยู่4ตัวนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวพระเอก ถนัดในเรื่องการใช้ดาบ
เซซิน่านี่
ใช้ดาบ
เซซิน่าดีเซซิน่านี่ดับเครื่องชนป่ะ
ไม่ใช่แล้ว ตัวนี้ก็จะถนัดสไน
ดับเครื่องชน
ชื่ออะไรนะลืม
ดูปืนก็รู้แล้วล่ะ
ศัตรูอยู่สักไกลเลย
อยู่ตรงไหนวะแม่งอยู่เนินเขาอะนะ
ไอตรงเนี้ยศัตรูมันจะซุ่มๆอยู่
อ๋อเราน้อยคอยยิงยิงดักยิงมันดักยิงมัน
เฮ้ยคุณครูปืนใหญ่นายใช้กับด่านนี้ได้อะเอามาเล็งๆเนี่ย
ไหนว่าปืนใหญ่เรามีแต่ปืน
แป้ง แป้ง
มีไม่ใช่เหรอการหลังเองอะ
พุ่ง
อ๋อเนี่ย โอ้ปืนใหญ่หลวงพ่อเนี่ยมายิงตรงไหนวะ
นี่แน่
อ้าวหามูลมันเนี่ย
หาอยู่หาอยู่
กดที่ขวาทูมันจะทำการล็อกเป้าอ่ะ
คลิกขวา
ฉันยิงไม่ถึงอะหาตัวไม่เจอด้วย
อ้า
โอเค
ไอตัวอะไรบินมา
ตัวนี้ก็จะเป็น mobile suit แบบแปลงร่างได้
อ่ะฮะ
แปลงร่างเป็นเครื่องบินแล้วก็ ตนโล่ซ้ายอ่ะมันเป็นเหมือนกรรไกรไว้หนีบศัตรูด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมันกระโดดมาเต็มหยองหยองเลยอย่างจิงโจ้
ยองยองยิงโจ้
ลูกของโจจิ้ง โอเค
เฮ้ย
ยิง ยิง ยิง
นี่นี่
ยิง ดี
เพลงดาบชิคเลโซเอ็นกระบวนท่าลูก18อ้าวไม่ใช่อยู่ไหนวะ
ดี
โอเค
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
ส่วนตัวนี้ก็เกาะหนาปืนใหญ่
โอ้โห
ดูอ้วนเนาะ
ตัวนี้เกาะหนาที่สุดแล้วนะ คราวนี้เราต้องกำจัดที่อยู่บนเรือไม่ใช่เรือที่อยู่บนเรือ
อ๋อเหรอ
อ๋อที่อยู่บนเรือ
นายยิงปืนใหญ่จากตรงนี้ได้เลยครู
ได้เลยจัดให้หนู
ทำไมเราลอยน้ำไม่ได้ทำไมเราดำน้ำ
แล้วยิงได้แค่นัดเดียวเลยนะ
ช่วยด้วยเราลอยน้ำไม่ได้เราดำน้ำอย่างเดียว
ก็รอ ก็มันเป็นปืนใหญ่แบบยิงแรงมากอะรอชาร์จนาน
โอเค special clear
คราวนี้มาเจอบอส
อุ้ย
มาเลยกำลังอยากใช้ท่าปืนใหญ่พอดี
ทำไมตัวมันใหญ่แต่วุ้นมันนิดเดียววะ
นายต้องไปดูซีรีส์นี้ ถึงจะเข้าใจ ศัตรูที่เรากำลังสู้อยู่เนี่ยเป็นศัตรูของเขตเอเชียนะหุ่นยนต์ก็จะออกแนวแบบคนจีนหน่อย แต่ว่าถึงหุ่นยนต์มันจะอ่อนแนวแบบคนจีนแต่มันก็อึดๆขยับค่อนข้างช้าอยู่นะ
เฮ้ย
ส่วนของแถบอเมริกามันจะเบาบางแล้วก็เน้นเร็ว
นี่มันตายยังวะ
ยัง
จะวิ่งมาฟันกูทำไม
รู้ป่ะ รู้ป่ะ รู้ป่ะโซละตอนเราอ่านชื่อเซซึนะไอชื่อเต็มมันอะเราอ่านเป็นเซซึนะอะไรเลยไหม
อะไร
เซนารีบอล
ชนะอะไร
เซซึนะอีอี
อีด้วย โอ้ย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 
อ่านไม่ได้
เอาเฮ้ยเดี๋ยว
โอ้ยตาย
โอ้ยโอ้ย
นี่แน่
เรียบร้อยเรียบร้อย
จบ
เฮ้ย
mission นี้ก็ง่ายๆเฮ้ยมันอยู่ตรงหน้าฟันเล่นดิ
<laughs> โอเคครับ
โอเคต่อไปก็เข้าสู่ช่วง battle กันเลย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับอยู่ผมพิศวัย พิศสน
จะแนะนำตัวทำไม
โอเคก็กลับมาสู่
<laughs>
Battle Mode นะฮะคราวนี้เราเล่นกันเป็นทีมห้องคนอื่นนะฮะไม่ได้เล่นกัน3คนแล้ว
โอ้คุณครู
ตอนนี้นะก็ผมก็อยู่ทีมกับโซละนะฮะ
มึงจะยิงกูทำไม ปล่อยกูไป โอ้โห
ซึ่งตอนนี้โซล่ากับผมเป็นพันธมิตรกันนะฮะอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจ
พันธมิตร
เย็นดิอุ้ย อุ้ยโดนลุมอุ้ยโดนลุม
ครู คุณครู
อะไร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  ใจเย็นโยมใจเย็นใจเย็นนี่นี่นี่
แอะแอะ
แอะมีเสียงแอะด้วย
นี่ โอ้โหการต่อสู้ช่วงชิงชัยมากครับตอนนี้
เฮ้ย freedom freedom
เนาะ
เอ้ยโดนรถขยื่น
นี่
ไอ้เวรเอ้ยตกท่อ
ไปซ้ำ
โอ้โห คอสโบนเอ็กตัวนั้นตีแรงมากอะ เหลือเลือด
นี่นี่
มีเลือดครึ่งหลอดตีทีเดียวหมดเลย
อ่ะ
อ้าวเฮ้ย
หน่อย
คุณครูคุณครูคุณครู
อ่าเอ้ย เฮ้ย
นี่นี่นี่
ย่าโอ้โหแม่งไม่ทัน
นี่ได้หนึ่งคิวแล้วเว้ย
เอ้ยเห็นตัวส้ม
นี่นี่ เฮ้ยเดไซ ต้องดูฉบับเดไซ มันไม่ใช่เดไซนี่หว่า
ตัวส้ม
มันชื่อเดไซแต่เป็นชื่อเดไซแต่หุ่นไม่ใช่เดไซ
อะไรนะ
ดี
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
เอาคืนมั่งดิ
เฮ้ย
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว
ย่าเอื้อย่าเอื้อเอื้อย่า ดีอ่ะดีอ่ะดีอ่ะมึงจะยิงกูทำไม
ครูคุณครู ครู
พวกมึงไอหัวขวด
ตอนนี้ทีมแดนนำเราอยู่1 คะแนนเราต้อง พลิกสถานการณ์
พลิกสถานการณ์ในการฆ่ากูเนี่ย
คุณครูสวัสดี
ต้องมาหวัดดีกูเลย เราไม่เคยรู้จักกัน
อย่าลุมดิเฮ้ยอย่าลุมดิ
เราไม่เคยรู้จักกันเราไม่ เคยรู้จักกันย่อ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 จิ้ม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 
ตอนนี้สีน้ำเงินกับสีฟ้าสุดสีสีน้ำเงินกับสีฟ้า <laughs> สีน้ำเงินกับสีฟ้ากับสีแดงมันสูสีกันอยู่นะ
โอ้โหพี่ขอโทษขอโทษ
ใจเย็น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 
ด้วย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอุ้ย้
เอ ย
โอ้โหการต่อสู้ที่ช่วงชิงชัยจริงๆ
อุ้ยอันติ โอ้โหโดนจับทุ่ม
อุ้ยคุณครู
รับอาวุธผมไปหน่อยดิ
ไม่มีวัน
นี่
เฮ้ยสีฟ้าทำละสีฟ้าทำละ
นี่ นี่ อ่า อ่า ดีอ่ะ อ่า ดีอ่ะโอ้โหโดนเยอะโดนเยอะโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
ซีดกันเลยทีเดียว
โอ้โห
การโจมตีแบบยิ่งใหญ่
มาพร้อมกับการปะทะที่ใหญ่ยิ่ง
เลือดใครเหลือนิดเดียว
อุ้ยอุ้ย
อ๋อหัวหน้าห้อง คุณครู
<laughs> มึงดีใจอะไรเนี่ย มึงเห็นกูนี่มึงตกใจขนาดนั้นเลย มาเลยเยอะ
อุ้ยโดนอันติ
เอือ
เล่นลุมมันไม่ดีนะ
อุ้ยโดนเอ้ยเกฮะใจเย็น
เล่นลุมคนมันไม่ดีนะ
ใจเย็นเด้อ
ทำไมคอสโบนเอ็กมันไม่โดนนะ เดี๋ยวพี่ อุ้ยตีแรงมากอ่ะ
อุ้ยโดนกระเด็น
คอสโบนเอ็กฝ่ายคุณครูตีแรงมากอ่ะตัวเก็บคะแนนเลยนี่หว่า
โดนเป่ากระเด็น โอ้โหตัวแทงสินะ โอ้โห
อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร
นี่แน่
นี่
อะไรพระจันทร์พระจันทร์
พลังฟึบ
ตกใจพระจันทร์เอื้อ
ใจพระจันทร์อะไร
อาจารย์มาไงวะ
ถ้าไม่ตายคุณครูมันต้องใช้คลื่นพลังไมโครเวฟจากฐานทัพบนพระจันทร์
มึง ขึ้นพลังมาครบเลย
ไมโครเวฟเลย
อัญเชิญพระจันทร์ทีโคตรตกใจเลย
โอ้โห โอเคครับ
โอเคยังมีรอบที่2นะอย่าลืมไปกันเลย
ครับผม
โอ้ my god
โอเคก็กลับมาสู่รอบสุดท้ายของกันดั้มใน part นี้แล้วนะครับ
ครับผมในรอบนี้ผมก็อยู่กับคุณกรณ์รอบนี้โซล่าอยู่คนเดียวอีกแล้ว
เย้
หูฝ่ายเรานี่ X double O double O เท่านั้นเลย โอ้โห
แพ้แน่เลย
ไอ้กอดไอ้กอดเอื้อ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 
เฮ้ย นี่เนี่ย เราไปสายบุก
อุ้ยลบ
นี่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  โอ้ยชิบหาย ดูงี้น่าจะใช้ปืน
แกฆ่าฉันไม่ได้หรอกโซล่า โอ้ย
ฆ่าไม่ได้อุ้ย
นี่แน่ มาเสือกหน่อย นี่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 2 คิว
มาเลย
ชิบหาย
นี่ ไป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 
ไป
ดี
เฮ้ยเฮ้ยอย่าลบกันสิเฮ้ย
ดี ล่วงดิล่วงดิล่วงดิน้องหนู ล่วงดิลูกล่วงดิ
เฮ้ย
ไปไหนละ
นี่
ดี
สวัสดีโซล่า
ดี
เรารักนาย
ดี ดี
อุ้ยทำไมอันตีไม่ได้วะ
ผมเพิ่งจะตื่นมาอันติอะไร อันติอะไร
นี่ไง นี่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  ปุ้ย
โอ้โหตายแล้ววะ
เดี๋ยว เราทำการ assassin นะฮะ assassin รอบตัดด้านหลัง
นี่
อุ้ยเอาหาย
นี่
แอสซัสซินครับ
โดนใครลอย
นี่อือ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 โอ้ยโอ้ยโดนแล้วโอ้โหชดาดาปราบ โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย
เอื้อเอื้อโดนไปแล้วดอกหนึ่งโอ้โห
โอ้ Double O Double O ไลเซอร์ Double O ควอนตัมมีความสามารถหลบงี้ด้วยเหรอ
นี่นี่
นี่โอ้ยโดน ulti โอ้โห
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้โหโดนผ่ากลาง
โอ้ ulti ยันยาวโอ้โห
นี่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 
นี่ นี่ โดนไปนี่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 
นี่นี่นี่
อ้าวโดนเลยเฮ้ย
นี่
เอาชิบหาย
ปึ้ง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 
Double O
ไม่ตายไปฮะ
ตายไหมตายโอเค
ไม่ตายไปฮะไม่ตายไปฮะไม่ตายไปฮะ โอ้โหโดนเต็มๆเลยอีกเกฮาร์ด
นี่แน่ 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 นี่แน่อุ๊ยชิบหาย
โอ้โห
สองลุมหนึ่ง
โอ้เอื้อ
ฉันโดนตรักตึง
Double O ไลเซอร์ฟันยันแลนติดคิดคอนอย่างเดียวเลยหมอนี่
นี่นี่เฮ้ยมันวาร์ปหนี ไอตัวบนตัวบนก็ได้วะ นี่แน่
โอ้โห หนูรู้สึกมั่วรู้สึกมั่วยันบอกไม่ถูก
นี่ โอ้โห
นี่เอ้ย ฟันโดนใครวะ
ไม่รู้อะที่รู้อะ
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้ว นี่แน่
เอ้ย
มาดิเพื่อน
นี่โซล่าโซล่าเหรอ โซล่าฮาร์ด
โอ้
โซล่าฮาร์ด
Double O ควอนตัม warp หนีนะเอ้ย
โซล่าฮาร์ด
Double O ไลเซอร์ warp หนีได้เอ้ย
ดีอะดีอะ
เอาไปเลยแพ็คคู่
ไม่ตายเว้ย
เดี๋ยวก็ตาย เดี๋ยวก็ตาย
กูตาย
ไม่ตายบ้าน
ตาย
มาดิ
ตายมาโดนลุมนี่แก
ดี ดีดีดีไอเกฮาไปตายซะ ว้า
มันพูดเหมือนท่าไม้ตายคนจีนเลย
ว้ายอย่า
ดาบปับเก ยัง
อุ้ย
หรอกนะหนู
มาไงวะ
เอ้ยอย่าลงไปเลยเฮ้ย
นี่
ดีดีดี
โอ้โหเป็นฝ่ายแดนนั้นเลยนี่หว่า
ดี ดีหนีไปไหนเกฮาร์ดวะ นี่
นี่เลย
นี่
โอ้โห
นี่
ตามถึงที่ไอ้พี่
นี่ นี่
เอือ
นี่
เดี๋ยววะ
นี่ โอ้ยโดนเบี้ยวโอ้โหไปหมดเลย
อุ้ย
เรียบร้อยรายการการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ โอเคครับการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ
เออ โอเคครับสำหรับ
ฟันกันอย่าง มั่ว
SGO part นี้ก็จบแล้วไปแล้วนะฮะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย